สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็พบกับช่อง Dearkiko อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำการ haul กับ unbox ของที่เราช้อปปิ้งมาช่วงนี้นะคะ ทุกคนคือไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าเราสะสมมาตั้งแต่แบบเดือนที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยจะมีทั้งเครื่องประดับหนังสืออุปกรณ์ไอทีนิดๆหน่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่สิ่งแรกกันเลยที่แบบเนี่ยอย่างที่ทุกคนเห็นว่ามันไม่มีกล่องเพราะว่าเดียแกะแล้วนะคะ อันนี้จะมาจากร้านที่ชื่อว่า jewly.and.co นะคะนี่คือเดียไม่ได้อ่านผิดนะมันอ่านแบบ jewly.and.co เลยทุกคน อันนี้คือจะเป็นกล่องจิวเวลรี่ที่แบบมันไม่มีโลโก้อะซึ่งเดียชอบนะ มันไม่มีโลโก้มาติดว่าแบบเป็นของแบรนด์อะไรอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือจะเป็นกำมะหยี่กำมะหยี่แบบนี้เลยนะคะ เป็นสีฟ้าเนาะ ก็พอเปิดมาเนี่ย มันก็จะเป็นแบบนี้ มันจะมีกระจกตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็มีช่องประมาณอย่างนี้นะ แล้วอันเนี้ยมันสามารถเปิดได้เห็นปะนี่มันจะเป็นอย่างนี้ แล้วเราก็ใส่เป็นแบบว่ากำไลหรือเป็นสร้อยก็ได้นะคะ ตรงนี้มันก็จะเป็นหมุดแบบเปิดแบบเนี้ย เนี่ยซึ่งเดียวว่ามันก็น่ารักดี อันนี้เดียวก็ใส่เป็นสร้อยของ Valichain ลงไปนะคะ แล้วก็เป็นแหวนของ Valichain เหมือนกัน ตุ้มหูก็เป็นของ Valichain แล้วก็จะมีตุ้มหูของแบรนด์ที่ชื่อว่า Gemin นะ อันนี้คือเดียรู้สึกว่าเดียแบบใส่สีฟ้าแบบเนี้ยแล้วมันขึ้นมากเลย เดียชอบพวกตุ้มหูสีฟ้ามากเลย ไม่รู้ทำไม คือเพิ่งมาสังเกตทีหลังนะว่าตัวเองรู้สึกว่าเข้ากับพวกแบบสีฟ้าๆแบบนี้นะคะ ก็เลยซื้อมาแล้วก็แบบเป็นคู่ที่ใส่บ่อยมากๆ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับอย่างแรกที่เป็นกล่องเครื่องประดับเนาะ อันต่อไปเนี่ยก็คือจะเป็นของ Valichain เหมือนกัน อันนี้จะสั่งมาจากใน Pomelo นะ อันนี้จะเป็นคอลเลกชันที่ Valichain X กับ Tallulah Bag นะคะ ก็คือจะเป็นแบรนด์กระเป๋าใน IG นั่นแหละ เขาก็จะมีขายแค่ใน Pomelo อย่างเดียว ก็ต้องสั่งมาจาก Pomelo เนาะ จริงๆ มันจะมีเป็นกล่อง Pomelo มาก่อน แล้วค่อยมาเป็น Valichain แบบนี้นะคะ คือเดียเคยทำ haul เปิดไปแล้วเนาะ Valichain ก็จะเป็นแบบสไตล์แบบเนี้ยเขาก็จะมีกล่องมาให้เป็นแบบนี้ ในกล่องนะคะ เปิดออกมาก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็จะมีเหมือนแบบกระเป๋าที่ใส่เครื่องประดับอันนึงใช่ปะกับอันนี้จะเป็นเหมือนผ้าเช็ดเครื่องประดับ ถ้าทุกคนอยากดูแบบละเอียดละเอียดมากๆเนี้ยก็ไปดูในลิงก์ที่เดียเคยทำไว้ก็ได้ อันเนี้ยพอเขามาทำ X กับ Tallulah Bag ใช่ไหมเขาก็เลยทำเป็นถุงใส่เครื่องประดับสีน้ำเงิน ก่อนหน้านี้เขาจะเป็นเหมือนแบบสีชมพูแดงๆนิดนึงนะคะ ก็โอเคก็เหมือนเป็นคอลเลกชันพิเศษขึ้นมาก็มาทำความแตกต่างขึ้นอะไรอย่างงี้ อันนี้คือเดียจะซื้อมาเป็นกำไลข้อมือ 2 อัน แล้วก็ตุ้มหูอันนึงนะคะ เดี๋ยวเดียจะขึ้นชื่อรุ่นไว้ให้ เดียจำชื่อรุ่นไม่ได้แล้วนะว่าเขาเรียกอะไรว่าอะไรยังไงอะไรเงี้ย เดียแค่เห็นว่ามันน่ารักดี เดียก็เลยซื้อมา ตรงจี้เขานะคะ ที่เดียเลือกมาเนี่ย เดียเลือกมาเป็นสีฟ้าเห็นไหม จริงๆแล้วเขาจะมีสีส้มที่เป็นส้มแบบนี้ แล้วก็มีสีชมพู มีสีขาว แล้วก็มีสีเขียว นี่นะคะ ก็จะเป็นถุงแบบสีฟ้าทั้งหมดเลยนะ 3 อัน ก็จะมีเป็นกำไลสีฟ้าอันนึงใช่ไหมที่เมื่อกี้เดียโชว์ไป แล้วก็มีเป็นกำไลสีชมพูที่เดียซื้อมา แต่ว่าอันนี้จะมีความแบบเส้นใหญ่กว่า ตรงจี้มันจะเป็นสีชมพู แล้วก็อันนี้จะมีความแบบเส้นใหญ่กว่า อันเมื่อกี้นะนี่ซื้อมาเป็นแบบนี้นะคะ2อันก็ใส่ด้วยกันน่ะน่ารักดีแล้วก็แบรนด์เขาเหมือนใส่แบบว่ายน้ำใส่อาบน้ำใส่ฉีดน้ำหอมใส่ทาโลชั่นได้ไม่ลอกไม่ดำนะคะส่วนต้มหูนะคะก็ซื้อมาเป็นสีฟ้าถุงต้มหูเขาก็จะแบ่งเป็น2ช่องแบบนี้นะคะก็จะได้แบบเก็บช่องละข้างเนาะนี่นะคะเป็นแบบนี้น่ารักไหมน่ารักมากเดี๋ยวจะใส่ให้ดูนี่ทุกคนเวลาใส่มันก็จะเป็นอะไรแบบเนี้ยน่ารักดีแล้วก็ห้อยๆอย่างนี้นะคะส่วนต้มหูเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้เป็นแบบสีฟ้าๆเป็นรูปกระเป๋าน่ารักมากเดียวรู้สึกเขาทำน่ารักดีแล้วก็จริงๆอะตอนแรกเดียวจะสั่งเป็นกำไลสีขาวใช่ไหมแต่ว่ามันหมดไวมากก็เลยไม่เป็นไรเอาสีชมพูมาก็ได้ส่วนอันนี้ก็เป็นเครื่องประดับอีกทุกคนอันนี้สั่งมาจากตรงสยามพรีเมียมเอาท์เลทนะสั่งกับแบบ PSA มานะคะเขาก็จะห่อมาให้แบบอย่างดีเลยนะมี bubble ล้อมรอบมาแบบอย่างดีมากๆนะคะนี่ก็จะเป็นกล่องแบบนี้ นี่นะคะเขาก็จะมาเป็นแบบว่ากล่องสีขาวแบบนี้นะทุกคนเปิดออกมาเนี่ยก็จะมีแบบว่าซองอันนี้มาให้เก็บสร้อยได้นะคะแล้วก็เป็นสร้อยตัวอักษรตัว D แบบนี้ก็คือตัว D พิมพ์เล็กเดี๋ยวเดียจะลองใส่ให้เพื่อนๆดูตรงปลายนะคะมันจะปรับตะขอได้เห็นปะมันจะมีแบบช่องความยาวให้ปรับได้2อันแล้วก็ตรงปลายก็จะมีเป็นโลโก้ของเขาสร้อยคือมีน้ำหนักด้วยนะทุกคนไม่ได้แบบเบาๆอ่ะไม่ได้กองแกงอ่ะมีความแบบมีน้ำหนักอยู่ประมาณนึงนะคะแต่ก็ไม่ได้หนักมากแต่ก็ไม่ได้เบามากนะสำหรับเดียเดียรู้สึกว่ามันไม่ได้เบามากคือถ้าเทียบกับสร้อยตัวอักษรที่เดียมีอย่างเงี้ยคือพวกนั้นคือแบบน้ำหนักเบาไปเลยแต่ว่าอันเนี้ยค่อนข้างมีน้ำหนักอยู่นะเดี๋ยวเดียแบบใส่อันที่สั้นที่สุดนี่ถ้าใส่อันที่สั้นที่สุดก็คือจะเป็นแบบนี้คืออันเนี้ยเหมือนถ้ากลับผิดด้านอ่ะมันก็จะเป็นตัว B ยังไงก็ไม่รู้เนาะอันนี้ไม่รู้ว่าในกล้องอ่ะมันเป็นตัว B หรือตัว D เดี๋ยวไม่แน่ใจว่าตอนไปตัดอ่ะมันจะกลับด้านหรือเปล่าหรือยังไงแต่เนี่ยทุกคนเห็นปะไม่รู้ว่าด้านไหนจะเป็นตัว D ที่ถูกต้องนะคะคนก็จะงงๆปะว่าตกลงชื่อขึ้นต้นด้วยตัว D หรือตัว B กันแน่พอมันเป็นตัวพิมพ์เล็กมันก็เป็นข้อเสียตรงนี้เหมือนกันเนาะว่าไหมเนี่ยแต่ว่ามันน่ารักดีอะใส่แล้วแบบน่ารักเลยนะคะใส่แล้วดูแบบคอมีอะไรขึ้นมาเลยเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับสร้อยตัวอักษรเนาะชิ้นต่อมาเนี่ยสั่งเป็นแบบ keybaord ที่มันจะมีแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะเวลาเรากดแล้วมันจะมีเสียงแล้วก็นอกจากมีเสียงอ่ะมันก็จะมีเป็น ไฟด้วยนี่นะคะจะเป็น keybaord แบบนี้คือเดียสั่งมาเป็นสีขาวเพราะเดียพยายามคุมโทนให้ทุกอย่างเนี่ย บนโต๊ะทำงานของเดียมันเป็นสีขาวมันจะได้ดู clean clean แล้วก็ดูสะอาดตาดีเวลาที่เราทำงานอะไรอย่างนี้เนาะคือเดียมีแผนที่อยากจะเปลี่ยนเป็น keycap ให้มันเป็นสีน่ารักน่ารักด้วยใช่ไหมแต่ว่าเดี๋ยวรอดูของจริงก่อนว่า keybaord อ่ะมันเป็นยังไงอะไรยังไงแล้วเราอาจจะแบบไม่ได้อยากเปลี่ยนก็ได้เพราะว่าอันเนี้ยมันมีแบบภาษาไทยให้อยู่แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูก่อนว่าของจริงเป็นไงมีน้ำหนักอยู่เหมือนกันอันนี้ที่เดียซื้อมาเนี่ยมันคือจะเป็นแบบบลูทูธนะคะก็คือสามารถเชื่อมกับโน้ตบุ๊กเชื่อมกับคอมอะไรที่เราแบบต้องการได้เลยนะของจริงคือแบบน่ารักมากแต่ว่าเห็นป่ะ keycap มันจะแบบไม่ได้น่ารักมาก keycap ที่เดียอยากได้มันจะมีลักษณะแบบอ้วนๆนิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวลองใช้อันนี้ไปก่อนแล้วถ้าสมมติว่าอยากจะเปลี่ยน keycap จริงๆอ่ะค่อยสั่งมาเพิ่มเปลี่ยนเนาะแต่ว่าเดี๋ยวลองใช้ไปก่อน แล้วก็จะมีเป็นสายชาร์จแบต keybaord มาให้นะคะ กับตัวดึงตัว keycap ออกเนาะไว้เปลี่ยนอะไรแบบนี้ ต่อมานะคะก็จะเป็นตัว Magic Trakpad อันนี้คือเพิ่งซื้อมาเมื่อวานนี้เลยสดๆร้อนๆนะคะ อันนี้คือเดียซื้อมาเป็นสีขาว คือเดียมีแผนว่าเดียจะซื้อมอนิเตอร์ แล้วแบบเดียใช้โน้ตบุ๊กในการตัดต่อ แล้วเดียก็ชินกับไอ้ trackpad บน Mac เพราะเดียตัดต่อใน Final Cut Pro ใช่ปะแล้วเดียอยากให้มันหน้าจอใหญ่ๆ เดียก็เลยไปซื้อ trackpad มาเพิ่มนะคะ เพราะว่าเมาส์อะก็มีอยู่แล้ว เวลาตัดต่ออะไรอย่างเงี้ยมันสะดวกมันง่ายนะคะ ก็เลยไปซื้อ trackpad มาเพิ่ม นี่ก็เป็นแบบสายชาร์จแบตทั่วไป ก็จะเป็นประมาณนี้น้ำหนักเบา แล้วก็เป็นแบบสีขาวมินิมอลมากๆ ด้านหลังก็จะมีเป็นโลโก้ของเขาแบบนี้เห็นปะเวลาวางด้วยกันที่โต๊ะทำงานมันก็จะดูแบบขาวๆ clean clean ไปหมดเลยนะคะ รู้สึกฟินมากเวลาเห็นอะไรแบบนี้ อันสุดท้ายนะคะก็คือจะเป็นหนังสือที่ซื้อมาแล้วกำลังอ่านอยู่ เป็นหนังสือขายดีที่รู้สึกว่ามันน่าสนใจดีนะคะ อันนี้คือเป็นหนังสือ Surrounded by Idiots นะคะ หรือว่าวิธีเอาตัวรอดในวงล้อมคนงี่เง่าทุกคนแค่ชื่อหนังสือมันก็ดูแบบน่าสนใจแล้วใช่ไหมหนังสือเล่มนี้เขาจะแบ่งประเภทคนนะคะ เป็นสี่ประเภทก็คือเป็นสีสีแบบนี้ disclaimer ของหนังสือเล่มนี้คือเขาจะบอกว่าจริง ๆ แล้วเราไม่ควรแบบว่ามองคนว่าคนคนนี้เป็นประเภทไหนหรือตัดสินคนอื่นนะทุกคนแต่ว่าอันนี้คือแค่เป็นมุมมองว่าคนแบบนี้อาจจะเป็นประเภทนี้เพื่อที่จะให้เราสามารถดีลกับคนประเภทนั้นๆได้ง่ายขึ้นนะคะจะเป็นอารมณ์ประมาณนั้น แต่ไม่ใช่ว่าเป็นการให้เราไปตัดสินคนอื่นนะมันไม่ใช่เป้าหมายหลักของหนังสือเล่มนี้นะคะทุกคนจากที่เดียอ่านไปประมาณแบบ 40 กว่าหน้านะคะ ก็จะพอรู้แล้วว่าคนแต่ละสีอะเป็นประเภทไหน แล้วจากที่ดูแบบสรุปย่อใช่ไหมในหน้าหน้าหนึ่งที่เขารวบรวมไว้ทั้งหมดว่าคนสีแดงเป็นแบบไหนคนสีเหลืองเป็นแบบไหนคนเขียวเป็นแบบไหนคนน้ำเงินเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยเดียรู้สึกว่าตัวเองเป็นแบบคนประเภทสีเขียว เวลาเราอ่านไปเรื่อยๆเนี่ยเหมือนมี pop up หน้าคนในชีวิตของเราขึ้นมาเรื่อยๆว่าคนนี้เป็นประเภทนี้คนนี้เป็นประเภทนี้อะไรอย่างเงี้ยมันเกิดมาจากเหตุการณ์ที่เราเคยเจอกับคนคนนี้นึกออกปะนี่หน้านี้ที่เดียบอกว่าเขาจะบอกเลยว่าคนแต่ละสีเป็นคนประเภทไหนใช่ปะอย่างคนสีเขียวเนี่ยก็จะเป็นประเภทแบบอดทนสบายๆวางตัวดีไว้วางใจได้ใจเย็นซื่อสัตย์คือหลายๆอย่างอ่ะมันทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นคนประเภทแบบสีเขียวจริงๆแต่ว่าถ้าเป็นคนประเภทสีเหลืองเนี่ยก็จะเป็นพวกแบบชอบสังคมชอบโซเชียลชอบที่จะเป็นจุดกลางเวลาแบบอยู่ในงานปาร์ตี้คนประเภทเนี้ยก็จะโดนแบบเพื่อนๆลุมเพราะว่าอาจจะเป็นคนที่เฮฮาสนุกสนานพูดคุยเก่งก็จะเป็นประมาณนี้นะคะส่วนคนสีแดงก็จะเป็นอารมณ์แบบว่ามุ่งมั่นทะเยอทะยานนิดนึงเป็นคนมีความคิดริเริ่มอะไรใหม่ๆจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ส่วนสีน้ำเงินนะจะเป็นพวกที่อยู่กับแบบ logic นิดนึงจะเป็นแบบว่าพวกที่ต้องมีแบบพวกหลักฐานต้องมีพวกอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราจะอยากไปโน้มน้าวเขาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราจะต้องมีข้อมูลที่แน่นประมาณนึงเลยแต่ว่าถ้าเป็นคนประเภทเดียอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าจะมาโน้มน้าวคนประเภทอย่างเดียจะเป็นคนที่แบบอาจจะตัดสินใจช้ จะต้องให้เวลาอย่าเร่งรัดแต่ถ้าเป็นคนสีแดงเขาก็จะเหมือนตัดสินใจได้เลยอะไรแบบเนี้ยประมาณนั้นนะคะแล้วก็ถ้าสมมติว่าเป็นคนสีเขียวก็อาจจะไม่ได้กล้าแสดงออกมากขนาดนั้นในที่สาธารณะอะไรอย่างเงี้ยสมมติเวลาอยู่ในคลาสเรียนหรือสัมมนาหรืออะไรใช่ไหมแล้วมีคนเขาบอกว่าอยากได้ volunteer ขึ้นมาอย่างนี้คนประเภทเดียแบบสีเขียวอย่างงี้ไม่ได้เหมารวมนะแต่ว่าประมาณเนาะว่าคนประเภทเดียก็อาจไม่ได้อยากที่จะออกไปแสดงออกขนาดนั้นหรือว่าอาจจะคิดในใจว่าแบบอย่าเลือกฉันอย่าเลือกฉันอารมณ์ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวถ้าอ่านจบเนี่ยเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังอีกทีนึงคือเป้าหมายเดียตอนนี้คืออยากจะอ่านหนังสือที่ซื้อมาหลายๆเล่มเนี่ยให้จบใช่ป่ะช่วงนี้ก็จะมีเวลาว่างเยอะขึ้นหน่อยเพราะว่าเป็นช่วงแบบปิดเทอมเล็กๆนะคะก็เลย plan ไว้ว่าอยากจะอ่านหนังสือที่มีใช่ไหมแล้วก็เอามาทำรีวิวมาบอกเล่าเพื่อนๆว่าหนังสือที่อ่านเนี่ยมีอันไหนที่น่าสนใจบ้างหรือว่ามีอันไหนที่อยากจะแนะนำเพื่อนๆบ้างก็จะเป็นประมาณนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้เดียด้วยนะคะสำหรับวันนี้เดียก็ไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบาย